เขาเก็บแต่ว่าเราถ่ายไม่ทันนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเที่ยวหน้ามาจะถ่ายดูใหม่นะครับ นี่บรรยากาศนะครับ ก็ มีคน เรียกว่าเข้ามาเรื่อยๆนะระหว่างที่ผมถ่ายทำอยู่นะครับ แต่นี่ก็พยายามไม่อยากถ่ายติดคนอื่นนะครับ เนื่องจากพรบคอมพิวเตอร์อะไรเอ่ยต่างๆนานาก็เลยดูเหมือนคนน้อยแต่จริงๆไม่น้อยนะทุกคน นี่นะครับ บรรยากาศก็ดูให้ชิลๆ feel เลยนะเป็นไงครับ slow ไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศดีนะ แล้วก็อากาศไม่ร้อนจะบอกว่าไป ไม่จะไปหน้าฝนด้วยนะ คือ อากาศคือแบบข้างนอกก็คือร้อนอะแต่ว่าอันนี้คือแบบมันเหมือนอยู่ในร่มแล้วก็ต้นไม้ลมมันพัดเย็นตลอดเวลาเลย แล้วก็มีนักท่องเที่ยวบางคนก็มานอนเล่นที่เปลนะครับ บางคนนั่งเป็นพักหนึ่งผมถ่ายเพิ่งจะลุกไปเนี่ยฮะแต่ว่านะครับ แต่ก็ไม่กล้าเก็บภาพเขามาเนาะเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับ นี่ก็เป็นลูกตาลที่แกเอามาวางให้ดูนะครับ ว่าเนี่ยแกเด็ดจากต้นมาอย่างนี้แล้วแกต้องมาปอกเปลือกมาเฉาะอีกทีหนึ่งนะทุกคน ใครว่างมาลองแวะมาครับ ไม่เสียค่าเข้านะทุกคนสวนลุงแกคือ